So do I ใช้ยังไงนะคะคำว่า so do I เนี่ยแปลว่าฉันก็เหมือนกัน คล้ายๆกับคำว่า me too นะคะ แต่ me too เนี่ยใช้ได้กับทุกประโยค แต่ so do I นะคะ เราจะพูดตอบรับกับประโยคที่คู่สนทนาของเราบอกว่าเขาทำบางสิ่งบางอย่าง เช่น I love ice cream ฉันชอบไอติมนะคะ ชอบกินไอติม เราสามารถพูดได้ so do I นะคะ ก็คือฉันชอบไอติมเหมือนกันนะคะ เราต้องดูว่าประโยคอ่ะเขาใช้ประธานก็คือ I ใช่ไหม แล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่าง สมมุติว่า I love Thailand ฉันรักประเทศไทย so do I นะคะ เราตอบไปได้ว่า so do I ฉันก็เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะเคยได้ยินคำว่า nor ใช่ไหม nor do I สมมุติว่าเขาพูดว่า I don't eat spicy ฉันไม่กินของเผ็ดนะ เราก็จะบอกว่า nor do I nor do I นะคะ ก็คือฉันก็ไม่กินเหมือนกัน หรือคำว่า neither do I นะคะ neither กับ nor ใช้ได้เหมือนกันนะคะ neither do I หรือ nor do I นะคะ ใช้พูดกับประโยคปฏิเสธว่าฉันก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ so do I ใช้กับประโยคที่ว่าฉันก็ทำเหมือนกันในประโยคทั่วไปนะคะ I love you, so do I ฉันรักเธอ ฉันก็รักเธอ อะไรแบบนี้นะคะ I love you, so do I ฉันก็รักเธอ